สะมะ ออนทัวร์ครับผม เรายังอยู่ที่สบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนน่าจะเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแม่น้ำสองสี นะครับ ตรงอุทยานแห่งชาติแม่เงานะฮะอำเภอสบเมย ลานกางเต็นท์ได้ตรงนี้ จุดกางเต็นท์กว้างเลย บริเวณสนามหญ้านี่เขาบอกว่ากางเต็นท์ได้หมดเลยเนี่ย กางเต็นท์ได้น่าจะเงียบดี มีห้องน้ำบริการทางด้านนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูแม่น้ำสองสี แม่น้ำยวม กับแม่น้ำเงา เจอกัน แม่เงา แม่น้ำยวมนี่อย่างเงี้ย นี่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  นี่ฮะ ตัวนี้คือแม่น้ำสองสี แม่น้ำยวม แม่น้ำยวมไหลมาจากขุนยวม ว้าบมานี่ เจอแม่น้ำเงา แม่น้ำเงามาไหลมานี่ มาชนกันนี้ แล้วก็ไหลลงไปนู่นไหลลงแม่น้ำสารวิน เนี่ย สังเกตแม่น้ำแม่แม่น้ำยวมจะจะขุ่น แม่น้ำเงาจะใสอย่างกระจกเลย ชนกันตรงนี้ สามเหลี่ยม แล้วก็ไหลไป สารวิน สวยดีครับเนี่ยจะเป็นลักษณะตามภาพนี้ นี่ มาตรงนี้ แม่น้ำยวม แม่น้ำเงา ไหลมาเจอกันตรงนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีร่องแพอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ฝากไว้ฮะใครผ่านมาเส้นนี้ ก็มาแวะได้อุทยานแห่งชาติสามเงาอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ นี่ฮะจะเจอ น้ำสองสีสวยๆประมาณนี้ฮะ